ครับ สวัสดีครับ เรามาดู แผนภาพจุดกันนะครับ เรื่องสถิตินะครับมสองนะครับ เทอมสองมสองเทอมสองเนาะ จะเป็นหลักสูตรใหม่นะครับ วันนี้ก็บันทึก ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ เป็นหลักสูตรใหม่รุ่นที่สองนะครับ ก็ถ้าเป็นหลักสูตรเก่านะครับ จะไม่มีเรียนเนาะ แผนภาพจุดนะครับ แบบหัดที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ คะแนนสอบปลายภาคเรียนวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นมสองห้องหนึ่งเป็นดังนี้ครับ จงเขียนแผนภาพจุดแสดงคะแนนสอบนะครับ เดี๋ยวเราจะมาวงกลม คะแนนสูงสุดแล้วก็ต่ำสุดก่อนนะครับ คะแนนสูงสุดเนี่ย เห็นอะไรเอ่ย นะครับ เห็นสามสิบเก้าไหมสามสิบเก้าอ่า จริงๆมีมากกว่าหนึ่งตัวเนาะ อ่าสามสิบเก้าเนาะ ขออนุญาตวงกลมตัวนี้แล้วกัน อ่ะสองตัวนี้นะครับ โอเค วงกลมทั้งสองตัวได้เลยนะครับ ต่อไปครับคะแนนต่ำสุดนะครับ คะแนนต่ำสุดอยู่ตรงไหนเอ่ย นะครับอ่าเห็นอะไรเอ่ยสิบห้าเห็นไหมอ่าวงกลมสิบห้าได้เลยนะครับ โอเค ต่อไปนะครับจะเขียนแผนภาพจุดแสดงคะแนนนะครับ ลักษณะของแผนภาพจุดเนี่ยมันจะคล้ายๆนะครับกับเอ่อเส้นจำนวนนะครับ คล้ายๆเส้นจำนวนนะครับ แต่ว่าในเรื่องแผนภาพจุดเนี่ย มันจะเป็นลักษณะของการนำเสนอข้อมูลนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยสถิติเนี่ยในมหนึ่งนะครับเทอมสองเนี่ยเราก็จะเรียนคล้ายๆเด็กประถม นะครับ ก็คือแผน แผนภูมิแท่งนะครับ เป็นลักษณะของ แผนภาพนะครับ เป็น แผนภูมิรูปวงกลมนะครับ หลักสูตรของพวกเราเนี่ยจะอยู่ในมหนึ่งนะครับ เทอมสองนะครับ โอเค เรามาดูแผนภาพจุดกันต่อนะครับ จงเขียนแผนภาพจุดแสดงคะแนนสอบนะครับ ข้อหนึ่งนะ ลักษณะของแผนภาพจุดจะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะตกลงกันเนาะ คะแนนที่มากสุดนะครับ คะแนนที่มากสุดคือสามสิบเก้าคะแนนที่น้อยสุดคือสิบห้านะครับ เอ่อมันก็ต่างกันยี่สิบสี่นะครับ เดี๋ยวเราจะให้ช่องเอ่อเราเท่าๆกันนะครับ ช่องละสองด้วยกันเนาะ โอเค แล้วก็เขียนครับ ลากเส้นมาเลยนะครับ แล้วก็เริ่มตั้งแต่สิบห้านะครับ อันนี้ใช้เอ่อถ้าน้องๆมีไม้ทัดก็ใช้ไม้ทัดเขียนได้เลยนะครับ ตรงนี้เขียนสิบห้าได้เลย เป็นช่องละสองหน่วยเนาะ เพราะฉะนั้นถัดไปก็จะเป็นสิบเจ็ด อ่าแต่ละช่องเนี่ยต้องเอ่อกว้างเท่ากันนะครับ จะต้องกว้างเท่ากันนะครับ โอเค ตรงนี้ก็สิบเก้า ถัดไปก็จะเป็นยี่สิบนะครับ ยี่สิบเอ็ดนะครับ เป็นเลขคี่เนาะ น้องๆอาจจะเป็นเลขคู่ก็ได้นะครับ แต่ของพี่แบงค์เป็นเลขคี่ตรงนี้เนาะ ยี่สิบสาม นะครับ ยี่สิบห้า นะครับ ยี่สิบเจ็ด เขียนไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงสามสิบเก้านะครับ แล้วยี่สิบหกเนี่ยจะเป็นจุดที่อยู่ตรงกลางนะครับ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นยี่สิบเก้านะครับ แล้วก็สามสิบเอ็ดนะครับ ถัดไปก็สามสิบสามสมมุติว่าแต่ละช่องมันเท่ากันนะครับสามสิบห้า สามสิบเจ็ดแล้วก็สามสิบเก้านะครับ โอเคตรงนี้ไม่พอก็ต่อมานะครับอ่ะทีนี้เราจะเริ่มลงจุดแล้วนะครับ อ่ะ เอ่อข้อมูลไหนที่นับแล้วนะครับพยายามกาทิ้งไปเลยก็ดีนะครับอ่ะเช่นยี่สิบเอ็ดนะครับ ก็กาทิ้งไปเลยแล้วก็ใส่จุดข้างบนนะครับ ยี่สิบห้านะครับ ก็ตรงนี้เลยนะครับ จุดไว้เนาะสิบห้ากาทิ้งไปแล้วก็ใส่จุดนะครับ ต่อไปนะครับยี่สิบแปดนะครับ ก็กึ่งกลางนะ ระหว่างยี่สิบเจ็ดกับยี่สิบเก้า นะครับต่อไปยี่สิบห้า นะครับยี่สิบห้าถ้าซ้ำแล้วใช่ไหมครับก็ใส่จุดข้างบน ตรงนี้นะครับใส่จุดข้างบนนี้นะ อ่าสองจุดแล้วนะยี่สิบห้านะครับสามสิบห้านะครับใส่จุดไป นะครับ สิบหก นะครับสิบหกก็คือตัวนี้ กึ่งกลางระหว่างสิบห้ากับสิบเจ็ดนะครับเป็นตัวแรก สิบหกนะสามสิบห้าก็คือตัวนี้ โอเคสามสิบห้าก็มีสองตัวละ สามสิบแปดมีตัวแรกจาก กึ่งกลางนะ สามสิบ ก็คือตัวนี้นะครับจะเห็นว่าไม่ได้ยากนะครับ แผนภาพจุดนะครับหลักสูตรใหม่ของพวกเรานะครับ ปีหกสามนี้ก็จะเป็นรุ่นที่สองนะครับ ตรงนี้สามสิบห้านะครับ แล้วก็ยี่สิบเก้า ก็คือตัวนี้ครับยี่สิบเก้าเป็นตัวแรกสามสิบเอ็ดก็มาตัวแรกนะครับ สามสิบสี่ก็ มาตัวแรกเช่นกัน นะครับสิบหกครับสิบหกมาแล้วตัวที่สอง สิบเจ็ดครับเป็นตัวแรกในข้อนี้นะครับสามสิบเก้าครับ ตัวแรกครับยี่สิบสองครับ ตัวแรกครับ สามสิบห้า นะครับมาเป็นตัวที่สี่แล้วมาแรงจริงๆเลยสามสิบห้านะครับยี่สิบแปด นะครับยี่สิบแปดนี้มาเป็นตัวที่สองนะครับ ต่อไปนะครับสามสิบเอ็ดนะครับ ก็จะมาเป็นตัวที่สองนะครับสามสิบเอ็ดเช่นกัน สามสิบ กึ่งกลางระหว่างยี่สิบเก้ากับสามสิบเอ็ดนะครับ ที่เราให้ช่องละสองเนี่ยก็เพราะว่ามันจะได้ไม่ยาวเกินนะครับถ้าเกิดเราให้ช่องละ หนึ่งหน่วยนะครับมันก็จะเป็น นะครับ ประมาณยี่สิบสี่ช่องเลยนะครับยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าช่องเลยนะครับสามสิบเก้าเป็นตัวที่สองนะครับ แล้วก็สิบเก้านะครับ ตัวแรกนะครับอ่ะทีนี้เราก็มาต่อคำถามกันข้อสองนะครับ คะแนนสูงสุดและต่ำสุดของคะแนนสอบครั้งนี้นะครับก็ตอบได้เลยว่าคะแนน สูงสุดนะครับ ก็คือสามสิบเก้า คะแนนต่ำสุดนะครับ ก็คือ สิบห้า นั่นเองนะครับ ไปข้อสามนะครับ นักเรียนส่วนมากได้คะแนนเท่าใดนะครับ จะเห็นว่าเยอะสุดคืออะไรครับ เยอะสุดก็คือ นะอะไรเอ่ยสามสิบห้าใช่ไหมสามสิบห้าเนี่ยมีตั้งสี่จุดเนาะ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนมากได้คะแนนสามสิบห้าคะแนนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบหัดที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ในหนังสือของกระทรวงครับผม